สวัสดีครับ พบกับอ้ายเด่นพาเข้าครัว ครัวเด่นแล้วนะครับ วันนี้มาทำเมนูแบบอีสานบ้านๆ ครับ เป็นเมนูแกงอ่อมหมูนะครับ นำวัตถุดิบก็จะเป็น วันนี้ใช้เป็นหมูสามชั้นนะฮะ หมูสามชั้น พริกแดง หอมแดงครับ พริกแดง หอมแดง ตะไคร้นะฮะ หั่นไว้แล้ว ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูดฉีก ส่วนผักนะครับ จะเป็นชีลาว ต้นหอมนะครับ ส่วนตะไคร้ พริก หอมแดง แล้วเราจะไปโขลกครับ แล้วก็จะมาทำกันเลยครับ ไป เราไปโขลกกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับ เอาหมูใส่กระทะครับ ใส่เครื่องที่เราโขลกไว้นะครับ พริก หอมแดง ตะไคร้ครับ ใส่เข้าไป จะได้น่ากินนะครับ นี่ครับ เคล็ดลับเราอยู่ตรงนี้ครับ น้ำปลาร้าครับ สักประมาณ 1 ทัพพีครับพี่น้อง นี่ครับ น้ำปลาร้าประมาณ 1 ทัพพีครับ สักหน่อย สักหน่อย โอเคครับ ยังไม่ต้องเปิดไฟแรงนะครับ แล้วก็คั่วครับ คั่วหมูให้สุกครับ นี่ครับ คั่วหมูไปเรื่อยครับ สูตรของผมเองนะครับ แล้วก็จะเพิ่มข้าวคั่วครับ อันนี้เพื่อความหอมนะครับ เพิ่มความหอมของแกงอ่อมครับ เราคั่วหมูให้น้ำแห้งเลยนะครับ น้ำปลาร้าเราเมื่อกี้ครับ นี่ครับ เราเริ่มแห้งแล้วครับ แห้งแล้วก็เติมน้ำเลยครับ เดี๋ยวรอเดือดครับ เดือดแล้วครับ เรามาปรุงกันเลยครับ ใส่ใบมะกรูดลงไป ใส่ผงปรุงรสครับ จะใช้เป็นผงปรุงรส เป็นผงชูรสได้หมดนะครับ แล้วแต่คนชอบ น้ำปลาครับ สักเกือบทัพพีนะครับ เป็นน้ำ เรามีน้ำเยอะครับ ชิมรสครับ อร่อยแล้วครับ น้ำเดือดปรุงรสได้ที่ครับ ใส่ผักเลยครับ ไม่รีรอครับ ใส่ชีลาวไปก่อนครับ ต้นหอมครับ ใส่ทีเดียวหมดเลยครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูครับ แกงอ่อมหมูนะครับ สำหรับคนทำงานบ้านไกล จะใช้เป็นเนื้อสันนอกสันในได้นะครับ แต่อันนี้สูตรของครัวอ้ายเด่นก็จะใช้สามชั้นครับ แบบมีน้ำนิดนึงครับ จะได้แบบซดน้ำหน่อยครับ ถ้าเราไม่ชอบน้ำก็ทำให้มันแบบน้ำลงขลุกขลิกกว่านี้ได้นะครับ โอ้โห หอมอร่อยครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนตักใส่ถ้วยเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ สำหรับแกงอ่อมหมูสูตรอ้ายเด่นพาเข้าครัวครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องอ้ายเด่นด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จะมีเมนูอะไรมาทำให้ชม สวัสดีครับ